คนพูดน้อย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้หรือไม่กล้า แต่เพราะเขาเลือกพูดเฉพาะสิ่งสำคัญ และนั่นทำให้ทุกคำพูดของเขามีน้ำหนัก คนพูดน้อยมักมีสามพลังที่ซ่อนอยู่ พลังของความนิ่ง เขานิ่งกว่าคนอื่น ไม่หลุด ไม่วุ่นวายทำให้คนรอบตัวรู้ว่า คนแบบนี้ไม่ใช่เล่นๆ พลังของความลึกลับ ยิ่งพูดน้อย คนยิ่งเดาไม่ถูก และสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ คือสิ่งที่เรามักเกรงใจมากที่สุด พลังของการฟัง เขาฟังเยอะกว่าทำให้เข้าใจคนและสถานการณ์ลึกกว่า เลยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่พูดทีเดียว คนฟังต้องหยุด สุดท้าย คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ เท่ากับคนที่คุมสถานการณ์ได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่พูดน้อย มักเป็นคนที่ทุกคนต้องให้เกียรติและนับถือ